มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
อันยางกันสี่คือจังยางกัน จังสี่ไหม พอพญาไหม
เนี่ย ทุกคนสิตีกันเนาะ
ไม่มาคลิปมันขึ้นโหลดจังเลยจังโหลดซ่าเดี๋ยวนี้อยากลงคลิปอื่นต่อกับลงบ่ได้เด้อเดี๋ยวนี้
คลิปได้เลย ลบออกก่อนไหม
ถ้าไปลงมืออื่น
ลบอันขออันซุ่มมันข้อมูลเก่า เจ้าออกไหมให้มันเครื่องมันเคลียร์เครื่องมันออก
ข้อมูลเก่าไงวะ
พวกคลิปเก่าคลิปหยังสิแม่เจ้าโหลดมาไว้ไหม
ลบออกอยู่ อุ้ยคลิปปวดเสียดาย
บ่แม่นทางสั้นคลิป
ยังสิส่งให้แม่เด้อลุงพี่
เออ
จะส่งให้คอยนะไหม
เออ
กูอื่นเนอะกูเอาในกล่องของความคอย
เออ
ว่ากูโหลดไม่ได้อยู่
อัปเดตบ่
อัปเดต
อัปเดตสถานการณ์
ตั้งแต่มีไอโฟนอยากเบิ่งหยังก็ได้เบิ่ง คือกันกับยามเฮาหิวข้าวอยากกินหยังก็ได้กินสิ
เจ้าไปเบิ่งอันที่ ส่งให้คอยนั่นล่ะ
เอาบ่ล่ะ
น้ำโปยุค90บ่แม่นน้ำโปยุค90
ไปเนาะ
ไปไหนเฮา
ไปกินข้าวไหม
กินข้าวไส
ร้าน บ่ร้านอันเสียนนท์วัน
ร้านไหนร้านน็อตบ่ขายน็อต
ร้านหยัง
อิหยังก็
อุ้ยเขาเจ้าคือทายฮอดคำครับแก ปาดโถ ละ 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 ละละ ละ อัน ตัวท้ายไปทางหลังละตัวท้ายไปทางหลังมันติดเวที มันติดเวทีเพิ่น
เกือบเสียมาเสียไปเนี่ย โอ้ ยืมใส่ไป
บอจูครับ
ไปแล้วบอย
ไป
ไปไปไป
มาแม่
เอาเลยครับเอาเลย
บ่ไปน้ำกันได้เลย
ไปสิ
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวใส่
เอาไปน้ำกัน
ไปเลยเว้ย
ไม่
ไปผู้ใดไปเนี่ย
ก็ไปแต่หมู่เฮานี่แหละก็ว่าละซะ
สองคนน่ะ
เออกับตัว
บ่อีแถบบ่นี่
เออ
โอเคครับเดี๋ยวผม
เพื่อนเสียนนท์ยังเราสิไปบ่
เดี๋ยวผมเอากระเป๋ากัน โอ้แถบบ่นี่
ว้าย
สวัสดีครับทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้นี่ พอดีคนขับรถเรา ไม่รู้นะครับว่า
โอ้
ต้องเปิดไฟ
ไปใส่อัน
อุ้ยว่ามัน ป๊าดพี่น้องเบิ่งฮอตดีที่พี่แซกเบิ่งซอยกันพี่น้อง อุ้ย ไอ้สุดเจ้าสีม่วงก็มีติ
แม่
เจ้าได้ใส่ไปบัด
บ่คนบ่ทันเห็น
ฮะ
บ่ทันเห็น
ใส่สีหยังสีเงินบ่
บ่ใส่สีแดง
ใส่สีแดงติเอาซุ่มหนึ่งคือบ่ใส่ซุ่มหนึ่งสองซุ่ม
บ่เอาไว้ปีหน้าบ่ทันเห็นคนเห็นง่ายเด้
ฮอตดีทวีศักดิ์ไปแล้วพี่น้องมัน หักบ่หมู่เจ้าว่าเอ้ย ได้
ครับ
เมื่อไหร่เจ้าบ่มีงานเจ้าก็ไปซะเป็นยังไง
ไม่ใช่
ไปขับรถให้ผมก็ได้ตัว
เร็วๆเลย
เฮ้ยผู้ใดสั่งกา อ๋อไอ้เจ้าบ่ปลดล็อกให้ข่อยไอ้เจ้าบ่ปลดล็อกให้ข่อย โอ้ได้แล้ว
มาแม่
ไป แม่นหยังหัน <laughs> ว่าสิมาตีเขา เจ้าว่าสิมาตีเขาแหม <laughs> ถือกล่องออกมาเลยแบบนี้ บอกเขาว่าสิมาตีเขาแหม โอ้ย ไปไป <laughs> โอ้
มันเอาอีหลี
เอาอีหลีเลยเจ้า ไปเฮา โอ้ระบบดูด โอ้ไปแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับทีมถ่ายทำ เอาเขาคือมีสองคนนี่ไอ้
จักว่ะ
เจ้าตัวผมบ่นี่
ฮะ
คือว่า ท่านว่าสิไปนำ
มึงว่ะ
เขาไปใส่หรอ ครับพี่น้องครับเดินทางครับ ผมต้องนั่งอยู่ฝั่งพี่ ตัดเกือบไม่ผุดดอกครับพี่น้อง เพื่อนนะ เบิ่ง ฟิวแบบไฟไหมไฟมันติดเบิดสุดวงยืนบ่
แม่นครับ
นี่แม่หันจังสีมันคือไฟอย่างบ่
เฮ้ย บ่ได้เปิดเด้
บ่โอ้โอ้นั่นดิโอ้ออกอีหลีต้น
บ่ได้เปิด
เขาสิไปไสก่อนนี่ไอ้ไปกินข้าวไสก่อน
ยังวะมอเตอร์ไซค์อยู่ไสบุญ
นะครับครั้งแรกเลยนี่ครั้งแรกเลยนี่ บ่ทันได้เคยขึ้นมาจากเทื่อนี่เทื่อแรกเลย พี่น้องครับ ตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับผม เสียนนท์ว่าร้านเอียงก่อนเนาะเสียนนท์ว่า
ใส่น้อง บ่แล้วกำลังมา เออออกมาวางหันคือกันนี่ล่ะ โอเคครับ
อันหมองทั้งๆคือดีแต่ลูกพี่
ฮะ
หมองใส่ของหมดทั้งๆตัวเห็นไหม
มันเป็นยังสีมาแต่ใด
ที่แรกกับเบงซีนบ่
แม่นๆรถตู้เป็นแบบนี้มาเลย
พี่
เฉพาะรุ่นนี้นะ รุ่นก่อนนี่จังบ่มี
โอ้เขาก็คือเฮ็ดดีแต่ว่าเนาะ
เฮ็ดมาให้เอาเพลงจำมีบ่มีอยู่เด้
บ่บ่บ่ บ่ไปยังบ่ไปยังบ่ไปหันก้อน โอ้ย ยังเก็บมีนะเปิด GPS เหรอลูกพี่
ฮะ
สิบ่ลงเขาสิไปไสก่อน
มัน
เขาสิไปขอนแก่นแม่นบ่นี่เขาเมื่อขอนแก่นบ่เฮ้ยจังได๋
บ่นะอยู่แถวบ้านแพงเขานี่แหละ
แถวบ้านแพงนี่ล่ะหม่องกินหม่องอยู่เฮาก็ได้เนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
โอ้ ตามติดชีวิตพี่เข็ม ตอนนี้เฮากำลังสิออกไป ซื้อว่าสิมันไปรับประทานอาหารครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าสิเป็นจังซั่นล่ะคิดว่า
แม่นแม่น
แต่ว่า โอ้ยเนาะ นั่งให้มันคุ้มเด้ลูกพี่ต้องนั่งเบิดซุหม่องเด้
บ่
แม่นครับ
เออ
นั่งเบิดซุเบาะเด้
บ่หลังนั่งแล้วบ่
บ่ทันไปดอกมันสิถ่ายบ่เห็นหนทางมันสิวินนะบ่หยังดอก
เอออย่าดิ่งอย่าดิ่ง มัน แบบ โอ้ ทางไหมโอ้แสบตากาวว่าหันเบิดอัน
กาวอันนี้บ่กาวในรถนี่บ่
กาวอยู่ตู้แอร์ไหม
กาวใด
กาวตู้แอร์ข้างหลังไหม
ตู้แอร์เขาเจ้าเฮ็ดให้ใหม่น่ะบ่
แม่นที่เขาติด อันกาวหมู่นี้
โอ้
คือจังอันขี้เนอ
ขนาดเฮาดมจังซี่เฮาก็ยังแสบตาเนาะซุมเขาเจ้าดมกาวนั่นแหม
เขาบ่ได้เปิดอันใส่จั่งซี้แหม
บ่เขาเฮ็ดจั่งใด
มันอยู่ในแอร์จั่งซี้แหมมันเลยแสบตา
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็เปิดรถกว้างออกไหม
ไปครับเดี๋ยว เดินทางไปเรื่อยอันนี้ เฮ้ยโกปันหัน นี่แหละเพิ่นว่าโกปันหัน
เป็นหยังคือว่ากูคือ
จักผมก็บ่จักคือกัน
เปิดฟ้าถ่ายออกแน่ว่าแสบตาวะ
โอ้โห อย่ามาเปิดฟ้าถ่ายเรียน เห็นนะครับพี่น้องนี้เรากำลังจะเดินทางไป ไกลมากเลยนะครับผม คือจุดมุ่งหมายเขาตอนนี้ว่าท่านได้มีบันไดครับ เพิ่นว่าลานเหล็กลานเหล็กเอียงดอกเสียนนท์ว่า
แม่นแม่น
โอ้ นะครับ แก้วแก้ว
มันก็ปิดร้านแล้ว
บุกเอาแล้ว
บอกสิ
บุกเอาทะลุ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ว่าปิดยังเปิดอยู่
แก้วเลยเฮาตอนนี้กำลังเดินทางนะครับผม เนี่ย โทรหาลูกชายแล้วบ่ <laughs> เอ้าพี่น้องครับ
ว่าออกมากินข้าวก่อนบ่ส่วนไปแซ่บออกมากินก่อนก็ได้
ไปกินข้าว มาได้แท้สรุปไปกินข้าว นี่แหละครับสิกลับรถแล้ว เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับ
เออโอเคโอเคโทรหาพ่อเด้อขึ้นมาเด้อ
พาพี่น้องมาเบิ่งคลิปประมาณนี้นะครับผมบ่มีหยังครับคลิปนี้ เดินทางซื่อๆครับบ่มีหยัง ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เอ้า
เอาเลยดิเอาเลยดิพอแล้วพอแล้วซ้ำนี่ละ
คนรถบ่